สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียร์ก็จะพาไปตามแนวทางเลขของพี่ใหญ่กทมเด้อค่ะ พักหลังมานี่พี่ใหญ่กทมหลุดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมีเข้ามีหลุดค่ะแต่ว่าเลขไม่น่าลงทุนของพี่ใหญ่กทมเดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเดียว ไม่มาร้อยสิบหน่วยบนค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่ใหญ่กทม อ่าคลิปนี้ มีเสียงพี่ใหญ่เพิ่นบอกว่า อ่าจะให้สัมภาษณ์ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพี่ใหญ่กทมน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม พี่ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำเชียร์
น้ำเชียร์อัดแล้วนะคะนี่ค่ะ
อ๋ออัดได้เลยค่ะ
ค่ะอัดแล้วค่ะพี่ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอฟ ซี บอกว่าฝากความบอกพี่ใหญ่ว่า เลขวิ่งขอสักงวดเถอะให้เข้าเพิ่นว่าค่ะพี่ใหญ่ <laughs> เพราะว่าแฟนคลับของพี่ใหญ่ตอนสมัยก่อนนะคะมันมันเดินดีเนาะค่ะพี่ใหญ่เลขสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ก็ตอนนี้พี่ใหญ่คิดว่าน่าจะเริ่มเข้าแล้วแหละ
ค่ะ แต่ว่าเลข
วันนี้
เลขไม่น่าลงทุนน่ะยาวเลยค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวค่ะ เอาอยู่ค่ะ
ตัวเดียวเนี่ยวันนี้เอาเลขไม่น่าลงทุนเนาะ
ค่ะ
เลขหนึ่งเลขหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขไม่น่าลงทุนค่ะ
เลขไม่น่าลงทุนคือเลขหนึ่งนะคะข้างบนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสองตัวเนี่ยพี่ใหญ่ จัดให้ที่ แปดกับสองนะคะ สองตัวมาตัวหนึ่งจริงๆแล้วชอบแปดมาก
แปดกับสองค่ะท่านผู้ชม
แปดกับสอง
ค่ะ
แล้วก็ แล้วหนึ่งกับสองนะทีนี้หนึ่งมันดับแล้ว มันเหลือแปดตัวเดียวแต่เราก็เอาสองไว้เป็นตัวรองหน่อยนึงเพราะว่าสองมันก็มาแรง
ค่ะ ค่ะ พี่ใหญ่ชอบแปดเนาะค่ะ
เดี๋ยวชอบแปดค่ะ
ชอบแปดค่ะท่านผู้ชม
จะมีแปดสี่แปดหกแปดเจ็ด
แปดสี่แปดหก แปดสี่
แปดเจ็ด
แปดหกแปดเจ็ดค่ะ
สองสี่สองหกแล้วก็สองเจ็ดค่ะ
สองสี่สองหกแล้วก็สองเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
สองเจ็ด มาสี่นี่
เป็นไง
มามาคลองกันมาคลองเดียวกันกับพ่อเทพบุตรค่ะพี่ใหญ่
เหรอคะ
ค่ะ ไม่มีใครมาหลักสี่เลยค่ะพี่ใหญ่
อืม
มีสองสำนัก
ก็
ค่ะ
ประมาณว่ามันน่าจะมาได้ น่าจะมาได้นะคะ
ค่ะ
มันเป็นเลขที่มา
นี่แหละค่ะพี่ใหญ่ เลขไม่ดัง
มันเป็นเลขที่มาได้
ค่ะ เลขไม่ดัง
เลขไม่ดังเลขไม่ดังเลขไม่ดัง
<laughs> ค่ะ
หกตัวเนี้ยก็ที่แล้วพี่ใหญ่ดับศูนย์เนาะมันจะมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่านานๆมันก็จะแอบมานะ
ค่ะ
วันนี้ตัวที่มันอาจจะไม่มาหรือว่ามันอาจจะแอบมาได้เนี่ยคือเลขหก
อืม
ค่ะแต่ก็หลายงวดแล้วล่ะที่มันไม่มาแต่ส่วนมากพี่ใหญ่ก็ไม่ได้ให้น้องไปนะ
ค่ะ ชอบตัวไหนคะพี่ใหญ่
ให้ไปแค่ พี่ใหญ่ชอบตัวไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชอบสองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
แปดหก
แปดหก
แปดเจ็ดและแปดสองอีกสักตัวนะแปดสองสองแปดนะคะ
แปดเจ็ดและแปดสองเอาเขากอดกันเนาะพี่ใหญ่เนาะ
เอาเขากอดกันหน่อยหนึ่งนะคะ
แปดสองค่ะท่านผู้ชมตัวกัน
ค่ะเจ็ดก็น่ารักนะงวดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทิ้งไม่ได้เลยนะเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
แต่พี่ใหญ่ชอบแปด
เลขไม่นะ
บางทีมันอาจจะมาเลขอ่าเลขหกสองเจ็ดก็ได้
ค่ะ
หรือว่าแปดสองเจ็ดก็ได้อะไรประมาณนี้มันก็มาได้เนาะ
แปดสองเจ็ด
แต่ว่าเลขหนึ่งพี่ใหญ่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ค่ะ
แต่สองกับแปดเนี่ยชอบมาตัวหนึ่งแน่ศูนย์อะไม่มาละศูนย์หาย
ศูนย์หายค่ะท่านผู้ชมหายหลายงวดแล้วค่ะ หายหลายงวด
ศูนย์หาย ค่ะห้าก็น่าจะไม่มีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ล่างมีไหมคะพี่ใหญ่
ล่างมีเดี๋ยวพี่ใหญ่ให้ทีหลังได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
ขอ ทำการบ้านอีกสักหน่อยก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยสบายฝนตกเมื่อวานตากฝนฝนตกแรงมาก
ค่ะ อืม ที่นี่ตกหยุดแล้วค่ะพี่ใหญ่
อืมก็คิดถึง เอฟ ซี ด้วยเนาะนานแล้วไม่ได้คุยกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ส่งเสียงมาทักทายเนาะสวัสดี
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ
อ่าค่ะ
วันนี้ก็ลองก็ลองก็ลองเบาๆดูหน่อยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วพี่ใหญ่จะหาให้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีของสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกไปอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ รอเด้อค่ะพี่ใหญ่ ค่ะ
ได้ค่ะได้
อ๋อค่ะ พี่ใหญ่น้ำเชียร์ก็จะรบกวนเท่านี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขลาง งวดว่าหันพี่ใหญ่เพิ่นกะลุดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ หลังจากเพิ่นเดินดีใน อ่า สมัยก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้ค่ะ เลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวคือพี่ประกายกับ อ่า พี่ต่อยค่ะ แม่ทางเหนือ แม่เพ่นเนาะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นหลุดค่ะ แต่ว่าเลขไม่น่าลงทุน เพิ่นก็เดินดีค่ะ เลขไม่น่าลงทุน งวดนี้พี่ใหญ่กทมเพิ่นให้เอ่อเด่นบนแปดกับสองเพิ่นมักแปดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมักแปดค่ะ จับคู่แปดสี่แปดหกแปดเจ็ดสองสี่สองหกสองเจ็ดกันกอดกันนะค่ะท่านผู้ชมเลขเด่นกอดกันแปดสองเพิ่นมักแปดหกแปดเจ็ดสองเจ็ดแปดสองค่ะท่านผู้ชมเลขไม่น่าลงทุนตัวเดียวบนก็คือหนึ่งตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมหนึ่งตัวเดียว อืมหนึ่งนี่หนึ่งก็งามอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นก็เอาอยู่ทุกงวดเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นให้ว่าบ่น่าลงทุนมาตัวเดียว ค่ะท่านผู้ชมเลขบ่น่าลงทุนตอนนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้มักเพิ่นก็เอาไปตัดกับเลขที่ว่าเซียนเพิ่นให้มาหลายคู่ค่ะ เพิ่นก็ถึงอยากได้เลขดับไปตัดเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขมักไผมักมันค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอ่าต่อไปบัดนี้สิเป็นคลิปที่ไล่ประกบเลขให้ทางช่องแฟนคลับเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้น้ำเชี่ยกะอ่าสิเริ่มประกบเลขแล้วค่ะ พี่น้องก็รอเด้อค่ะท่านผู้ชมมาซอยกันแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ